สมมติว่าถ้ายังไม่มีกากินัง สมมติว่ามีแต่ เอส เอ็ม ดี อย่างเดียวกับ Diamond Head คุณดูว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมอยู่ไหม เอ็ม ดี Diamond Head ตีกันอีกแล้ว เอ็ม ดี Diamond Head ตีกันอีกแล้วเพราะว่าตอนนั้นมันแหลมกันทั้งสองอยู่อยู่อย่างนั้นไงมันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย
ผมไม่เข้าใจว่าคือเป็นโจรแล้วมันต้องมีความละเอียด
แล้วทีนี้ผมเลยมีความคิดว่า
ยังโดนเลยขนาดไม่มีหลักฐานอ่ะ
อ่าที่ให้มึงไปทำไปทำกากินังอย่างน้อย
มึงก็ได้แค่หวัง
มีแก๊งเพิ่มมา
เขา
หนึ่งแก๊งแล้วก็ตีกันได้ตีทั้ง เอส เอ็ม ดี ได้ตีทั้ง Diamond Head ได้แล้วมาเล่นกันหลายแก๊งดีกว่าแค่สองแก๊ง
พี่เกลองส่งไปที่
เพื่อนรัก
ใส่ได้ มันเป็นเป็นแค่ข้างในนี่ แต่ข้างนอกห้ามใส่
ตัวที่ขโมยอ่ะมันใส่หน้ากากอะไร
ข้างนอกค่อยไม่ใส่ไปกัน
รู้ก็เดินไปถามฮิโรชิที่มันอยู่กับมึงอ่ะไป
โอเคเดี๋ยวไปทำงานแก๊งแล้วนะ
ครับ
แต่ขอกำลังใจ
ไปเรียกมาเลยไปเรียกฮิโรชิเดิน
รักนะครับ
เรียกมา
สานฝันให้ให้ผมด้วยนะ
ไม่ครับเราเหมือนกัน
ก็เขาก็
ยืนข้างได้ไหมครับพอดีเพื่อนน้องผมบ้ากาม
ไว้ ยิงข้างได้ไหมครับพอดีน้องผมบ้ากามไอ้เปาเอ้ยพี่เปาไอ้
ขออนุญาตพิงได้ไหมครับ
คอยแพรสวัสดีครับ
ยืนทางซ้ายได้ไหมครับยืนทางซ้ายได้ไหมครับ ขอพิงหน่อย
ใส่ชุด
ช้างเอราวัณประสานงาที่ข้างหลังมึงกูขอได้ไหมเพื่อนเดี๋ยวแก้ให้ห้าร้อยห้าสิบห้า
ช้างเอราวัณประสานงาที่ข้างหลังมึงกูขอได้ไหมเพื่อนไอ้โจ๊กเกอร์มึงมาเติมเติมลายได้ปะมาโคราชได้ปะมาเติมลายให้หน่อยดิ
แล้วก็กางเกงช้างสีเหลืองครับ
ได้ปะแล้วเต็มหลังเท่าไหร่อ่ะแล้วก็จะสักเพิ่มด้วย
ใช่ปะ
ได้ไหมโจ๊กเกอร์
กางเกงช้างสีเหลือง
กางเกงช้างสีเหลืองถูกไหม
อืมเช็คให้หน่อย
ตั้มตั้มตั้มอยู่ไหมพี่ขอคุยหน่อยวันนี้
ฮะ ว่าไงพี่
แป๊บนึงพี่เปามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮะ
อันนี้พวกพวกพวกพี่อยากจะถาม
ว่าว่าว่าไงพี่
พี่กับพี่เปาอยากจะถามว่าแก๊งใหม่มาขึ้นมามึงกดแก๊งเล็กอีกแล้วนะเรื่องเงินแม่งก็ตีอีกแล้วเนี่ยน้อง
ไม่
คือจริง
ยอมยอม
มันจะได้เติมกาชา
ไว้ไว้ ไอ้เหี้ยมันไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะกูมาเกี่ยวอะไรเออมึงพูดอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ไม่พี่ฟังก่อนฟังก่อนคืออีกแก๊งหนึ่งอ่ะมันมันอ่ะไปยอมจ่ายเกาะให้เขาแล้วหกร้อยตัวแต่แต่
อ๋อแก๊งมึงไม่ให้
เออแต่ว่ากับผมอ่ะมันไม่ได้ชัดมันไม่ให้
อ๋อ
มันซ่าอีกแก๊งหนึ่งอ่ะมันไปเสียเกาะให้เขาอ่ะหก
แก๊งอะไร
แล้วอัลฟาแก๊งอาชูล่าเก่าอ่ะ
อ๋อไปเสียเกาะให้เขาแต่ไม่เสียให้มึง คือมันก็เสียผลประโยชน์ใช่ไหมว่ามึงทำไมมึงไม่ได้แต่อีกแก๊งได้
ใช่
ไอ้ตั้มเดี๋ยวกูไปยิงไอ้ตั้ม
ผมเลยฉุนดิ
ไอ้ตั้มเดี๋ยวกูไปยิงให้ไหม
แม่งพูดไม่รู้เรื่องเลยมัน
ก็มันไม่กลัวแก๊งมึงมันถามว่ามันมึงต้องจ่ายมันไปกลัวอาชูล่าดีกว่า
เออเดี๋ยว
ไอ้ตั้มตั้ม
ไม่กลัวมึงมันไม่กลัวมึง
ยิงให้
ยิงอะไรน้อง
เนี่ยถือปืนยิงไงพี่
โอ้ยเหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
เอ้า
กูก็ได้ว่าน้อง
ได้พูดช้างเอราวัณไร้รักของมึงมันจะมีสีสันไม่เป็นช้างหงอยอีกต่อไปสักไป stream
ได้เพื่อนช้างเอราวัณไรลักษณ์ของมึงมันจะมีสีสันไม่เป็นช้างหน่อยอีกต่อไปสักไป stream ไปไอไอมามี
กูเคยเห็น
มึงอยู่จังหวัดอะไรอะเจ๊
โง่แบบพวกแบบพวกแบบเพิ่งมีปุ่มกดเปลี่ยนหน้าจอใหญ่หน้าจอเลยกับพวก
โอ้พี่
กูเวียนหัว
ว่าไงครับ
ผมเอาก็มันก็ต้องลองนี่พี่
มึงจะ
ซื้อมาแล้วเนาะ
จะกดกูก็ดูอยู่มึงจะกดอะไรขนาดนั้น
เอาพี่ดูด้วยเหรอ
ไม่เป็นไร
ดูกดตั้งแต่ตอนแรกๆแล้ว
อืม
แต่เขาพูดมา
ขับมาตั้งรถอะ
เราเราจะว่าไงก่อน
ใช่เหรอครับพี่
ใช่ใช่ก็ดูมึงจะกดอะไร
เอ้ยอายชิบหายเลยโอ้
ก็กดขึ้นกดลงกดอยู่นะ
โอ้แหมพี่ก็แล้วไม่บอกผมเลยนะโอ้เขินเป็นเหมือนกันเลยนี่
ไม่ไม่ไม่ครับ
ผมอยากผมอยากดูหลักฐานครับถ้า
ดู ดู
ถ้ามันถ้ามันตรงจริงอ่ะผมก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเป็นพวกผมจริง
อ่ะผมถามหน่อยแล้วแล้วแล้วที่
สักไปร้องไห้ไปไม่เอานะ ผมสักโชว์คนดูเลย สักไป stream ไปด้วย
ใช่ป่ะคุณ
พลอยแพรเป็นผู้หญิง
เอางี้เอางี้ผมส่งให้ได้นะรูปอะแต่ว่าถ้าเกิดส่งไปอ่ะ
พลอยแพร ขอบคุณครับ น้องเจมส์
แล้วใช่แล้วแล้วคุณไม่ยอมรับอ่ะ ผม
อยู่ด้วยกันทุกเดือนนะ สมัครได้ทุกเดือนนะ เดือนหนึ่งผมได้ตก
จะยอมให้
ได้วันละสองบาทเองนะ
เราส่ง
สองสองบาทคูณ
ตำรวจดีกว่าพี่จะให้
สามสิบวันได้แปดสิบ
กับรูปรูปของเคดีเขาเลย
ครับ
แคมรี่เบอร์อะไร
เก้าหนึ่งแปดหนึ่งครับ
ทำนี่เบอร์อะไรนะ
เก้าหนึ่งแปดหนึ่งครับ
พี่ส่งเลยพี่
ส่งมาได้เลย
คือไอ้ตั้มมันไม่ยอมเว้ยมันไม่ได้เกาะ
รามีหลักฐานที่เขาขึ้นรถไปใช่ไหมที่เขาที่เขามาปล้นใช่ไหม
คนดูว่าถ้า
เราใช่ไหม
ผมไม่ได้ออก
คือจะจะให้จะให้
อ่ะ สมมติว่าถ้ายังไม่มีกากินัง สมมติว่ามีแต่ เอส เอ็ม ดี อย่างเดียวกับ Diamond Head คนดูว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมอยู่ไหม
แค่นี้แหละ
เอ็ม ดี Diamond Head ตีกันอีกอะ เอ็ม ดี Diamond Head ตีกันอีกแล้ว เพราะว่าตอนนั้นมันแหลมกันทั้งสองอยู่อยู่อย่างนั้นไงมันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย
ผมไม่เข้าใจว่าคือเป็นโจรแล้วมันต้องมีความละเอียด
แล้วทีนี้ผมเลยมีความคิดว่า
นั้นยังโดนเลยขนาดไม่มีหลักฐานอ่ะ
อ่าที่ให้มึงไปทำไปทำกากินังอย่างน้อย
มึงก็ได้แค่หวัง
มีแก๊งเพิ่มมา
แหละเขา
หนึ่งแก๊งแล้วก็ตีกันได้ ตีทั้งเอส
น
เอ็ม ดี ได้ ตีทั้ง Diamond Head ได้
พี่อยากรู้ว่า
แล้วมาเล่นกัน
มันคือ
หลายแก๊งดีกว่าแค่สองแก๊ง
พี่เกลองส่งไปที่
แล้วมันอยู่ทนด้วย
ส่งมาแล้ว
มันก็ได้แค่หวังแหละไอ้ตาเขานอนกับผัวเขาทุกวันมึงได้แค่นอนฝัน นอนฝันก็ยังดีครับ
เปิดดูอยู่พี่ ส่งมาเลยพี่
แล้วนอกล่ะครับ นอกไม่มีความฝันเนี่ยไม่ไม่เหมือนเมืองมีแตกด้วยเผลอๆใช่ครับคุยเหอะคุยเถอะสมัครแล้วเม้นไม่ได้ต้องมานั่งสมัครใหม่พิมพ์คุยได้ไม่กี่วันเจริญเจริญเด้ออะไรมึงเป็นอะไรเนี่ย ไม่มากู report เนี่ย มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ
สมุทรปราการแล้วกูไม่เคยสักเนื้อหมูป่าดิบชื้นด้วย ปกติสักแต่คอควายนอนหนูห้าห้าห้าเต็มหลังสามสิบ
สมุทรปราการแล้วกูไม่เคยสักหมูป่าดิบด้วยไอ้ปูปลาดิบชิ้นอะไรอะปูปลาดิบชิ้นด้วยปกติแต่คนสักแต่คนเหรอ ได้จ็อกเกอร์สามหมื่นใช่ไหมได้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 เต็มหลังเลยนะลงสีนะ ลงสี อันนี้คือสามหมื่นนี่ ลงสีแบบ
คู่นะ
ย้ำได้ไหมย้ำที่เดิมด้วยได้ไหม
อ่ะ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 พี่สอ
คันหลังอะ
อยู่ไหมอะ
คนดู
พี่สอพี่สอ
พี่สอวิ่งเข้าไปข้างใน
อ่ะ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 
เนี่ยพี่แคมจะพูดเนี่ย
คันตรงเนี้ย
มาละมามาละมาละรอพี่สอก่อน
อ่าไอ้แคม
อย่างมีเรื่อง
พี่สอครับมัน
ไอ้เหี้ย อยากลงสีใหม่
มันตรงมันตรงกับคนที่คนที่
ตรงเลยใช่ป่ะ
ผมไปดูมาใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่าถ้างั้นก็โอเค แต่ว่าถ้าเรื่องเนี้ยก็คือว่าไดเอ็กเราจะโดนปรับด้วยนะครับ
ใครอยากมีแผงอะมาวะมีลายแค่นั้นแหละ
โอเคไหม
ไม่โหดหรอกครับแต่มีลาย
แล้วแหละว่าพี่ว่าพี่ก็ถามเราหลายรอบแล้วอะ
อ่างั้นงั้นคุยเรื่องเรื่องตีเลยครับ ผมเอา
เฮ้ย
สักห้าสิบใบครับ
เฮ้ยน้องใจเย็นห้าสิบเลยเนี่ย
ใช่ครับพี่
เรื่องเราคุยไปแล้วน่าแล้วบรรยากาศดี
ห้าสิบนี่คือยังไงนี่คือเมื่อไหร่ล่ะไดมอนเฮด
ก็ก็เขาเขาเขาเป็นโจรแล้วเขาก็ไม่ยอมรับนี่ครับผม
ไอ้เหี้ยห้า
เขาไม่ยอมจ่ายของ
พี่เป่า ห้าสิบใบนี่มีแตกเลยนะผมบอกก่อน
เสียเสียเยอะก็ได้ครับ
ห้าสิบใบแตกเลยนะพี่
เออนี่มันตีเอาตีเอาแตกเลยหมอตั้ม
มันไม่ใช่แก๊งใหญ่นะ
ไงครับ มันมันอยากเสียมากไง
เสียมาก
ทำน้อง
เสียเรื่อยๆครับ
ห้าสิบใบแตกเลยนะมึงคิดดีๆก่อนนะน้อง
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวมันก็กระจายก็ได้
โอ้โห
ให้เราลองคุยดู
ไอ้เหี้ยตามกะเอามันแตกเลยอะมึงดูอะ
ผมไม่ได้อยากอะไรเยอะนะ แต่ว่าเขาเลือกที่จะโกหก
ไอ้ตามึงมีอาการกับคนดูหรอจะเอาว่างั้น
ไม่ไม่อ่ะไม่ได้มี ผมไม่ได้ว่าจะเอาครับพี่ แต่ผมบอกพี่ว่า ไอ้คนนี้ดูมันเหม็นดิ
ยังไม่ไดินเสียงเขาสักแอะ
วันละสองบาทจะแปดสิบได้สั่งหกสิบดิตาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเตือนให้คืนหนึ่งชั่วโมง
โอเคครับ โอเค
เอาเอาคนคือนี้สภาน้อง
เอา ขอถ้วยอีกอันหนึ่ง
ใจไปแล้วอ่ะ ผมมองว่ามันมัน
เอา บะหมี่ให้พี่สองก้อน
เนี้ย
สองถุง
ตอนที่ไปเรียกคุยที่แลนด์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คุยดีนะ
กูนึกว่านอนทับฝาหม้อมาเอาเปลือกหอยมาขูดเดี๋ยวนี้เลยนะห้าร้อยห้าสิบ
ได้
แก้ได้สบาย
มาโคราชได้ไหมล่ะ
ตามมันก็ได้
มาสักยันโคราชได้ปะมีรถยนต์ปะโจ๊กเกอร์ นี่ผมไปซื้อมา เห็นปะอันเนี้ยถุงละแปดสิบบาท รู้ป่ะแพงเพราะอะไร ไม่ได้แพงเพราะไอ้เนื้อหมูเนื้ออะไรนะ แพงเพราะเส้น เพราะว่าใช้อ่าบะหมี่ไข่
แล้วเราเราจะไม่มันจะไม่
กึ่งสำเร็จรูป
อะไรเลยอ่ะผมก็
มีเหลืองไข่ครับ
ไม่ได้นะเมื่อผมก็คือพูดอะไรไม่ได้นะ
อ่าก่อนหน้านั้น
เป็นมีเหลืองแท้
ว่าตอนโดนจับ
ที่ทุกคนกินอ่ะคือมีเหลืองปลอมนะครับ
เอ่อ
จะบอกไว้ อันนี้แม่ผมขายบะหมี่เหลืองแท้นะเนี่ย
แต่จริงๆแล้วอ่ะน้อง
เอามาจากร้านแม่
สอนอครับ เพื่อมาดูโจรแต่จริงๆแล้วอ่ะน้องผมอะไม่ได้ปล้นโจรเลยครับ ตามจริงอ่ะ
คือเรื่องของเรื่องอะมันมันไม่ใช่ว่าปล้นโดนไม่โดนมันแค่
เส้น อย่างแพง
ใช่ครับ
ว่า
มันไม่แพงนะ มีคนมาซื้อตลอดเลยนะ
ที่เราลงไปอะตอนนี้มันอยู่แค่นั้นเลย
ขายหมดทุกวันด้วย
เดียวกับที่เขาอยู่หรือเปล่า
ห้าสิบยังคิดหนักเลย เอ้า มันแพงเหรอน้อง
เขามีส่วนร่วม
แปดสิบบาทมันแพงเหรอน้อง
ไม่งั้นน้องผมมันไม่แหลมไปหรอกครับสภาดูจากรูปหลักฐานเลยอะไรมันมันน่าจะมันมันน่าจะเคลียร์แล้วครับ จริงๆได้อย่างการที่เขามาทำตัวเสียเวลาหน้าสภาไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ใช่เรื่องเหมือนกันครับจริงๆแล้วอะ
อืม
ครับเอาแค่นั้นแหละเอาเอาให้พี่นุกเลย
คือที่ที่พี่จะบอกว่าข้อมูลที่เรามีอะคือมันสำคัญมากนะกับการที่เราพูดออกมาก่อนที่เรื่องมันจะถูกออกมาแบบนี้อะถ้าเราพูดมาก่อนหน้านี้มันอาจจะ
ที่เหลือ ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็ได้
คือคือมันไม่น่าช่วยเลยครับพี่ถูกถูกไหมครับ เพราะว่า
วางไว้ก่อนก็ได้เอาอันนี้ไปให้พี่นุก
จากรูปจากอะไรที่ส่งมัน
วางวางไว้
มัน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 ชัดๆอยู่แล้วอะ
บอกพี่นุกด้วยนะว่าเอาก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
เพราะว่าพี่ก็พยายามหา
ขออยากกินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อ
หลักฐานของเขาแล้วนะ
ของแม่
ว่ามันตรงกับเราหรือเปล่าพี่พี่ก็
แปดสิบบาท
เต็มที่แล้วซึ่ง
อันเนี้ยข้าวเช้ากูนะเว้ย
บะหมี่
เที่ยงบ่ายกูจะไม่ได้กินเลย
แล้วเหลืองติดฟัน
พี่ก็เลย
เหลืองติดฟันอ่ะวิธีฟันเหลือง
แล้วเราก็
เกิดได้จากอะไรหนึ่ง
คิดที่จะพูดอะไรที่เพื่อ
เราสูบบุหรี่ตอนวัยรุ่น
จะขอ
ผมสูบบุหรี่วันละสองสองซองครับ เป็นกองทิพย์
เพราะว่า
เพราะว่าผมแบบ
เรามัน
สิบนาทีปุ๊บดูด
พูดว่าน้อย
สิบนาทีปุ๊บดูดอย่างเงี้ย
ถ้าเราไปปล้นโดนเขา
หรือว่าสิบห้านาทีดูดมันดูดตลอดอ่ะ
พี่ต้องพูดว่าพี่
คือตอนนั้นที่ผมดูดบุหรี่เพราะว่า
ถ้าเขาขอมา
เวลาใครเดินมาอะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงเดินมาอย่างเงี้ยมัน
ไม่มีอะไรที่
เขาจะได้คิดว่าเราเป็นแบบเออรุ่นใหญ่
ลด
เป็นคนโตอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครกล้ามีอ่ะ
พี่พี่ก็อาจจะ
ผมก็เลยต้องสูบ
เป็นไปตามนั้น ถ้าเราไม่คิดจะเสนออะไรเลยนะแต่
พี่พี่พี่ลองปล่อยเขาพูดบ้างอะไรพี่อ่ะเขาน่าจะไม่ไม่เอาอะไรแล้วอะ
ก็ทำให้ฟัง
แพงแค่ไหนผมก็กินครับพี่มาลี
ครับ
ผมพวกผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับพวกพี่ธรรมเทสแต่แบบว่าพวกผม
เฮ้ยขอบคุณครับ
โดนเอ้ยไม่ได้ปล้นโดนพี่จริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันไม่ต้องปล้นโดน แต่ว่า
ใช่ไง
มันมีเออมันมันมันโดนขโมยรถไง
ใช่ครับ แต่น้องไม่ได้ทำจริงๆ แล้วภาพที่แคปมา มันเหมือนจะแบบเป็นภาพที่เอ่อแคปจากหน้าสอนอหรือเปล่า
โอเคครับแบบ
ๆและอย่างพวกผมอะไม่กล้าปล้นพวกพี่หรอกครับพี่ หรือว่าถ้าเป็นเรื่องเรสซิเดนอะพวกผมมันก็น่าจะลงรถได้พี่ถ้าเป็นรถพวกพี่อะจริง
ใช่ ไม่มีใครไปกล้าขึ้นรถคุณหรอกครับ
ๆแม่ทุกทุกวันเนี้ยพวกผมน่าจะแทบไหว้แล้วครับทุกวันเนี้ย
ทำไมที่แลนด์ไม่เห็นพูดเงี้ย
อุ้ย
ไม่รู้หรือเปล่าว่าเป็นรถพวกผมอะ
ไอไอตัวที่แลนที่พูดที่พูดที่แลนอยู่ไหนครับ
เปิดกล้องเหรอจะเห็นจะดูกูกินเหรอ มันจะเป็นบาปไหมล่ะ
ไอหัวเทาแสกกลางอะครับ
มันจะเป็นบาปไหมล่ะ
ที่มีหมูอะ
มันจะบาปไหม
คนไหนครับ
ที่มีหมูอยู่อะ
มึงดูกูกินอะ
เอ่อที่มีข้างหลังผมเหรอครับคนนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
นะเอาเอาตัวนั้นมาพูดอะ
มีรถยนต์ครับจูนด้วยเล่นลายไฮเวย์โอซีอยากไปสักให้เหมือนกันครับครั้งหนึ่งในชีวิตสักให้มาลีสวยยง
เพราะว่าตอนตอนยืนแลนอะปากมันไม่ได้พูด
โอเคโอเคจ็อกเกอร์
ปาก
เดี๋ยวทักหา
ไงปากมันแบบ
มีเฟซไหม
เกิดมาโคตรซวยเรามีควยแต่เธอชอบนิ้วบายบิวบ้านหมี่กะแหลม
ไม่ไม่เออมันมันมันช้าไปแล้วจริงๆคือถ้าเกิดคุยที่แลนแบบนี้อ่ะเอออาจอาจจะแบบเข้าใจได้นะ
มีมีกระแหลมพ่อ
เพราะว่าผมไม่ได้อยากอะไรเยอะ แต่ว่าตอนคุยที่แลนไม่ได้คุยอย่างนี้เงียบทุกคนผู้หญิงก็เงียบ เงียบผมถาม
เข้าใจครับพี่เข้าใจ
ผมถามว่าจะจะพูดไหมครับ หรือจะให้ผมยืนรอก็เงียบ
จะดูผมกินไหมมันเป็นบาปนะหรือจะให้ผมปิดกล้อง
มันไม่ทันแล้วครับ นั่นแหละไม่อยากตีก็เกาะพันตัวแค่นั้นเองแต่ตีก็ห้าสิบใบผมบอกไปแล้ว เพราะว่าตอนผมผมแบบคุยดีๆด้วยแล้วคุณคุณเลือกที่จะเมินคุณเลือกที่จะ
ไอ้เหี้ยเกาะพันตัว
ผมอะไรผมไม่เข้าใจ ผมยืนรอคุณคุณรอคำตอบคุณคุณก็เงียบ ขนาดน้องผมมันพูดว่านาทีละแสนคุณก็เงียบ เงียบหน้าสภามา คุณก็เงียบ มันมันปรึกษาอะไรกันอยู่เหรอครับ หรือว่าอะไรชุดความคิดมันยังไม่สมบูรณ์หรืออะไรครับ หรือเจ้าเหลี่ยมตรงไหนมาเล่นกับพวกผมแค่นั้นเอง
จะดูกูกินเหรอ
อืมแต่ถ้าถ้าพูดความจริงอะคือตอนเนี้ยพวกผมอะยังตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้เลยครับช่วงเนี้ยเพราะว่าพวกผมก็เจออะไรมาหลายอย่างแบบ
อ่าอันนั้นอันนั้นผมไม่รู้หรอกแต่ว่าตอนที่ผมเรียกไปคุยด้วยแล้ว มันคุยไม่รู้เรื่องไง
อ่าเข้าใจครับพี่เข้าใจใน
ใช่
feel อยู่ว่าไอ้พวกแบบเงียบอะไรเงี้ยแล้วไม่ตอบนะผมเข้าใจ feel พี่
เพราะตอนแรกที่ผมพูดด้วยก็ยังพูดได้เลยไง
ซึ่งซึ่งเราเอามามาเอาตอนเนี้ยเราเราคิดว่าเราจะให้เขาได้เท่าไหร่หรือว่าเราคิดว่าเราจะถ้าจะตีจะตีได้เท่าไหร่ล่ะ
ก็คืออย่างนี้เลยพี่ ตีก็ห้าสิบใบครับ แต่ถ้าจะให้ก็กรอบพันตัว
สองพันตัวนี่มูลค่าเท่าไหร่นะ
หก เอ็ม ครับหก เอ็ม กว่า
ขนาดเทียเทียซิลเขายังจ่ายให้ได้ตั้งหกร้อยเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่
ถ้าพันตัวเนี่ยเราคิดว่าระยะเวลาที่
พี่ตั้มครับพี่
เราจะให้เขาคือเท่าไหร่ล่ะ
ครับ
ตีจริงเหรอ
ถ้าเล่นอ่ะลดได้กี่ใบครับพี่เหลือยี่สิบใบไหมพี่เพราะว่าช่วงนี้ผม
เอาตามนี้เลยครับ
ไม่ต้องเอาเกาะมาละ
อืม
ดูถ้าอยากตี
เพราะเพราะว่าพวกผมก็
ตามที่ผมบอกเลยตามตามตามที่ผมบอกเลย
รอติดคอพี่พี่เลิฟ
ว่าว่าไง
รอติดคอพี่รอติดคอเป็นห่วง
เห็นไหมล่ะเอาแต่ไอ้เหี้ย
อยากตีไม่ตีกับอัลฟาครับตอนแรก
มันรู้ ไอ้เหี้ย
อยากตีกับผมจริงเหรอ คนก็ไม่เท่ากัน
นั่งดูกูกินเองนะอยู่ในเบียร์
อะมาตีเลยกับผมอะเสียเวลาด้วยซ้ำเอาจริงแล้วอะอยากตีไม่ไปตีกับอัลฟา
มองว่าเราอ่อนกว่าเปล่าพี่
มันก็ไม่ได้อยากตีกับมึงหรอกตั้มแต่ว่ามึงไปบีบมันไงมันก็เลยต้องตีถูกไหม
จัดแบบคำโอให้ดูได้หน่อย
ไอ้ห้าสิบใบอ่ะ
อืม
ในวันนี้เราคิด
คำว่าโอ้เขาให้แก่น้องเปียกที่ดูอยู่
ก็เนี่ยครับหลังรีนี้ก็ตีได้เลยครับ
เห็นไหมชัดไหม
โอ้พี่ถ้าห้าสิบใบพวกผมไม่ไหวครับพี่ถ้างั้น
ไม่ไหวก็จ่ายเกาะแค่นั้นเอง คิดอะไรให้มันยากอ่ะเกาะอัลฟาทำไมเราเราจ่ายอัลฟา
ให้แก่น้องเปียกมันมีไข่ของแม่ครับ
เรารู้ว่าไม่พร้อมแล้วปล้นทำไมอีกอย่างหนึ่งเลย
แหวะพ่อมึง
เบียร์ไอ้สัส
เรามีอะไรเราเราพูดเราเสนอเขา
มันดูอยู่ในหิวนะเปียงหิวนะ
โอเคครับจ่ายก่อนจ่ายก่อนครับ
แต่ขอลดได้ไหมพี่ก่ออะผมว่าพันตัวผมไม่ไม่น่าไหวพี่
รอได้ครับไม่เป็นไร
นัดเวลา
ให้ให้เวลากี่
ว่าจะเอาเมื่อไหร่
กี่วันครับพี่กี่วัน
พันตัวก็สิบวันก็ได้ครับอ่ะน่าน่าจะไหวพอจ่ายแกงด้วยถูกไหมจ่ายเกาะก็จ่ายเกาะก็สิบสิบวันครับให้เวลาสิบวัน
เอ๊ะกูเห็นวันก่อนแม่มึงไปกับใครตัวดำดำกล้ามโตโต
อืมโอเคงั้นพี่จะสรุปเลยนะคือสิบวันพันตัว
เอ๊ะกูเห็นว่าก่อนแม่มึงไปกับใครตัวดำๆกล้ามโต
ส่งอีกทีนึงคือ
ใครครับๆแม่ผมไปกับใครยังไม่ไปกับใครเลยนะมันจะหมายถึงนิโก้นะไอ้เหี้ยเนี่ย
เก้าใช่ไหม นะครับก่อนเวลาก่อนก่อนก่อนรีสี่ทุ่มครึ่งเราต้องมาส่งให้พี่ถ้าเกิดว่าเราช้าพี่ก็จะบอกเขาว่าเราช้าโอเคไหมครับให้มาส่งที่สภาแล้ว Diamond Head เรามารับที่สภาได้เลยส่วนไดเอ็ก
ได้ครับ
เราปล้นโดน Diamond Head เนาะแล้วเขายังมี protect อยู่พี่ต้องบอกว่าพี่ต้องปรับเรา
ครับ
อ๋อโอเคครับ
เอาเอาคนมาให้ผมปรับด้วยคนหนึ่งยกมือมาเลย
โอเค แล้วก็ส่วนของไดมอนด์เฮดเดี๋ยวคุยกับผมต่อด้วยนะ
ได้ครับพี่มืด
โอเคครับ
ขอบขอบคุณครับ
ตรงตรงนี้ไม่น่ามีมีอะไรแล้วแหละทางนี้น่าจะจบ ก็คือผมถามไดมอนด์เฮดก่อนเลย เรื่องที่ไปแทงที่แลนด์
เนื้อโยกังหรอ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ มันเป็นไงบ้างครับ หมาในตำนานซักผ้าได้
เคสไหนครับ
เฮ้ยขอบคุณครับณัฐพลเกตแก้ว
บอล
เคสบอลก็
บอลไม่ให้คนในแก๊งเรานี่
ถูกครับ
ทำไมเราถึงไปช่วย
โอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่
เพื่อน
อันนี้ใหญ่อันนี้เรื่องใหญ่บางบอล
มีครับเขาเขามาเขามาแจ้งมาว่าเราได้แทงเขาด้วยทางไดมอนด์เฮด
ใครแทงอะเราอะ
ไม่มีแทงนะมีมีแค่ชุบนะ
ลองถามดูถามกันให้หมดดูดีกว่า
มีแค่จุ๊บหรือเปล่า
ไอ้ถามคนที่เมื่อวานอยู่ดิพวกไอ้มี่พวกอะไรอะเรียกมา
ถามถามดีกว่าครับ
ถ้าพี่มือพูดขนาดนี้แล้วแสดงว่าต้องมีคนแทง
รู้รู้ผมรู้พี่ผมรู้ไอ้ไอ้มานี่ดิเรามานี่ดิ
ไปคุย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 
ครับส่วนตำรวจก็แยกย้ายกันครับแยกย้ายกันไปทำงานครับตำรวจครับกับหมอแยกย้ายทำงานครับ
พี่เบล คนไหนวะ
สวัสดีครับบ้า
เสียตอนทำอะไรครับเนี่ย
ไม่ว่าจะไปหาซื้อเหรียญอยู่ครับอินทีเรียม
โอ้ย
หนูน่วง
สวัสดีครับพี่
หยอกหยอกพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับน้อง
คนผม
บนน้องมันดีน้อง
ผมส้มหรือเปล่า
ฮะ
เปาเหรอคะ
สวัสดีครับ
ถอดรองเท้าให้หน่อยได้ไหมคะ หน้าแก่ทั้งคู่เลยค่ะ
อ๋อครับ
อ่า
มีอะไรมีอะไร
ก็ที่มือ
ครับ
ใช่ใช่ครับมีคนแทงครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึงไปแทง
ก็
บอบอ
มันเป็นอย่างนี้ครับพี่ไทม์ไลน์
ส่งไฟสูตรเอ้ยส่งไฟชุดให้พี่ใหม่ดิร้านร้านนั้นแม่ง
เขาเรียกว่าอะไร
มันบอกว่า
อ
เดือนเดือนเดือนครึ่งแม่งมันไม่ตอบกูเลยกูทักไปไม่ตอบเลย
มันก็คิดว่าแบบ
ได้พี่ได้
มันก็เลยแทงครับ
ส่งให้มาใหม่หน่อยงั้นจะไปงั้นงั้นจะไปทำทำร้านเดิมละ
คือน้องอ่ะไอ้นี่มันไม่ได้ไม่ได้อยู่แล้วคือมันไม่มีใครรู้ว่าคนเนี้ยออกแก๊งไปแล้ว
ตอนนี้
แล้วคือไอ้บอลมันใส่ชุดแก๊งน้องมันก็เลยคิดว่าอยู่ในแก๊ง
ชุดกางเกงอะ
story แบบแก๊งกัน
ชุดกางเกงอะ
มันก็เลยแทง
ได้ครับพี่ได้
พี่บอลเขาเอารถออกมาคืนไงพี่รถ
ทำร้านเดียวกับดูไว้จบ
แล้วเขาเหมือนเขาจะเอามาแป๊บนึงอ่ะแล้วเขาจะออก
และมี่ก็ไม่รู้ด้วยว่าบอลอ่ะไม่อยู่ในแก๊ง
วันไหนถ้า
พี่ต๊อด
ไม่รู้ด้วยเพิ่งมารู้ตอนที่ผมเข้าไป
ไม่มีไม่มีน้องไม่มี
ที่หลังเขากำลังแบบมีเรื่องกันแล้วก็เลยพิมพ์ดักแชทบอกน้องไม่ต้องยุ่งหลัง
สภาใส่หมวกใส่แว่นโคตรแจ่มจีบโชว์หน่อย
แต่ทีเนี้ย
ใช่เหรอ
ตัวตัวของบอลบอล
นี่เหรอ
เรื่องชุดไปแล้ว
คนไหนเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนชุดแล้วทีนี้ทางไดมอนด์เฮดก็อาจจะต้องโดนเหมือนกันโดนปรับ
ครับพี่
ใช่เรื่องเรื่องที่ไปแทง
ได้ครับได้
ใช่ครับ
แล้วนอกจากปรับมีต้องต้องโดนอะไรกัน
ไม่ไม่ไม่โดนครับไม่โดนจะโดนโดนแค่ปรับเนี่ยแหละครับแต่ว่า
ครับ
หนักอยู่
ห้าเหรอพี่
สิบไหมพี่
ผมขอเวลาแป๊บนึง
เหมือนซื้อเกาะเลยนะเพื่อน
ต่อเปิด
ไอเปียกคอทำมึงหิวใช่ไหมมาดูไอ้ตากินโจเนี่ยไอเปียก
เหมือนเท่าทุน
ว่ามันดูกูอยู่ปะถ้ามันมาดูอยู่ให้มันพูดอมนจินเยลไอเปียกมันนั่งดูกูกินตลอดเวลานะอมนจินเยลปิ้วปิ้วปิ้ว
มีลดราคารถซ่อมจัง
แล้วกูกดทำเหี้ยอะไรเนี่ยจ๋า
มันมีช่องพิมพ์มาว่าหมอหมอหมอเก็ตลงมาเล่นเองเกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
ครับซื้อจากคนนี้เลย
ใครพิมพ์มาแล้วพี่เด็กในแชทในแชทเหรอ
หมอลงมาเล่นเองเกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ กูขำโคตร
แสดงว่าพี่ชอบหมอเก็ตนะเนี่ย
มาแป๊บนึง
พี่อยู่อยู่ไหม
กระซิบกระซิบกระซิบ
ยี่สิบขวด
พี่พี่ดูหน้าหมอดิเห็นไหมน่ะใส่แว่นน่ะ
โอเคเอ้ยดูมาแล้วไม่ไม่ไม่หนักไม่หนักร้านหนึ่งครับร้านหนึ่งแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเราเป็นเอาไปเป็น story ต่อไม่ได้เลยนะทุกทุกเรื่องเลยเราจะไปหาเรื่องแก๊งเขาก็ไม่ได้นะตรงนี้นะ
เอ้ยขอบใครขอบคุณครับอีเลนอีเลน
ที่เรา ด้วยไงใช่ใช่
สวัสดีครับ
ประชาชน
น่าจะรู้อยู่แล้วว่าต่อไม่ได้มั้ง
ครับครับเพราะจริงๆอ่ะจริงๆน้องมันไม่ไม่รู้ด้วยแหละอันนี้คือมันไม่รู้จริงว่าบอลมันออกแกงเพราะการที่ทำแบบ
เล่นเองลงมือเองว่ะพี่
ผมไม่ได้มาแจ้งกับ
เกมเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
ลงมือเองแล้วนะ
จังหวะนั้นแหละมันเลยไม่รู้ได้ครับถ้าหนึ่งเอ็มก็โอเค
ได้ครับได้สอสอสอ ใส่ใส่บินให้
คนไหน
พี่เกตแกพูดเป็นนะพี่เกตอะ
ยกมือหน่อย
เนาะ
เท่านี้ครับไม่ไม่ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ
แกพูดเป็น
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ซ้ำเสียงแกแบบไปล้อไปล้อไปล้อหน่อย
คนนี้จะโดนปรับ
เวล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 รับเงินแกงปะ
อ่าถามมาให้คนนี้คนนี้ใช่ไหม
เออครับ
ครับพี่
หมวกส้มนี่ใช่ไหมครับ
อ๋อส้มไหนไม่ใช่ผมอะ
ไม่ใช่ผม
ไม่ไม่ผมหมายถึงหมวกส้มครับหมวกส้ม
ตั้มเดี๋ยวพี่ตั้มเดี๋ยวพี่ไป